วันนี้เราจะมาดูเครื่องปั่นนะครับ ในรุ่นของ เอ็กซ์ ซี สามพัน หรือว่าเป็น Spinplus นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องดูด้านในว่าเจออะไรบ้าง เปิดกล่องมานะครับ ก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง ตัวเครื่องแล้วก็มีอะไรบ้าง มีหลอดนะครับ มีหลอดแล้วก็ สายไฟ สายไฟนี่ติดกับตัวเครื่องปั่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะยกออกมา โอเคครับ นี่ก็เป็นหน้าตาครับ เราจะมาดูส่วนต่างๆของตัวเครื่องนะครับ อันนี้เป็น เป็น ด้านหน้านะครับ จะประกอบไปด้วยปุ่มเซต ปุ่มปรับค่าขึ้น ปุ่มปรับค่าลง ปุ่มตรวจสอบนะครับ กดค้างเพื่อให้เครื่องปั่นนะครับ ปุ่ม Start และ Stop ปุ่มเปิดฝาเครื่องนะครับ ด้านล่าง จะเป็น ตัวดึงฉุกเฉินเพื่อเปิดฝาเครื่อง ในยามที่เครื่อง ไม่มีไฟเลี้ยงหรือว่าไฟดับสามารถดึงตัวนี้ออกมาเพื่อเปิดฝาเครื่องได้นะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะสายไฟที่ไม่สามารถถอดได้นะครับ ติดอยู่กับตัวเครื่องเลย แล้วก็สวิตช์เปิดปิด หลังจากที่นำเครื่องออกมาแล้วนะครับ เราต้องเอาทิวตัวนี้ใส่เข้าไปในเครื่องโดยการเสียบปลั๊กครับ ขั้นแรกเสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์ด้านหลังเครื่อง อ่า สวิตช์เปิดไว้แล้วเนาะ สวิตช์เปิดไว้แล้ว ก็เปิดฝาเครื่องครับ กดเปิดฝาเครื่อง นำโฟมด้านในออก แล้วก็ใส่ทิวที่ก็ให้มานะครับ ให้ครบทุกช่อง ตัวนี้เป็น โรเตอร์แบบ fix angle หรือ fix มุมนะครับ สามารถปรับ ความเร็วสูงสุดได้ ห้าพัน รอบนะครับ ต่อนาทีนะครับ โอเค ใส่ทิวให้ครบ วิธีการปิดฝาเครื่องก็กดฝาปิดลงธรรมดานะครับ โอเค ทีนี้มาดูการตั้งค่า การตั้งค่านะครับ ปุ่มแรกปุ่มเซตนะครับ ลองกดดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีตัว อักษรนะครับกระพริบนะครับ เกิดการกระพริบ ถ้าเราไม่ได้ทำงานหรือไม่ได้กดปรับค่าขึ้นหรือลงเนี่ย การกระพริบนั้นจะหยุดนะครับ ให้เรากดปรับค่าขึ้นหรือลง จะเห็นว่าค่าลงทีละสิบนะครับ ปรับค่าขึ้น หรือกดแช่ นะครับ กดเซตซ้ำอีกครั้งหนึ่งขณะที่แกนกระพริบอยู่ อันนี้ก็จะตั้งวินาที ตั้งเวลาวินาที อันนี้ตั้งเวลานาทีนะครับ นาที กด หนึ่ง สอง สาม สี่ ตั้งชนิดของโรเตอร์นะครับ ชนิดของโรเตอร์ ชนิด ได้สองเบอร์นะครับ ได้หนึ่งกับสอง เบอร์สองเนี่ย สี่พัน รอบ แต่ถ้าเบอร์หนึ่งเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เบอร์หนึ่งจะได้ ห้าพัน รอบนะครับ โอเค ก็มีแค่นี้ อันนี้กดเพื่อให้เครื่องหมุนนะครับ ต้องกดแช่ ถ้าปล่อยมือจะสังเกตว่ามีเครื่องหมายตัวนี้ขึ้นมา ถ้าปล่อยมือเครื่องก็จะหยุด เมื่อเครื่องหยุดแล้วนะครับ ฝาก็จะเปิดเองนะครับ ฝาก็จะเปิดเอง หรือถ้าเรากดสตาร์ท แล้วเราสามารถกดหยุดได้ ขณะที่เครื่องยังไม่ถึงรอบที่เราตั้ง หรือนะครับ หรือกดเปิดฝา อันนี้คือเปิดฝานะครับ ก็จะอย่างเปิดด้วยเสียงมอเตอร์เนาะ ส่วนตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ ถ้าฝาไม่ปิดเครื่องไม่สามารถทำงานได้นะ ตัวนี้คือเซ็นเซอร์ ทีนี้จะมาดูตัวจุกที่อยู่ใต้นี้นะครับ จุกที่อยู่ใต้นี้ สมมุติอ่ะลองปิดไฟหน่อยครับ ปิดเครื่อง ปิดเครื่องด้านหลัง โอเค รอแป๊บหนึ่ง จะไม่สามารถเปิดฝาได้นะครับ เพราะว่าฝานี้ถูกล็อกด้วยระบบมอเตอร์ เพราะฉะนั้นให้มาดึงสายตรงนี้ เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนะ อ่า นะครับ ดึงสายตัวนี้เพื่อจะเอาของที่อยู่ด้านในออกนะครับ อันนี้คือการใช้ตัวเปิดฉุกเฉิน